เซอร์ไพรส์ นี่มันอะไรกันอะ ทำไมเธอเหมือน
นั่นน่ะสิ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าจะมีคนที่เหมือนฉันขนาดนี้อะว่าแต่คุณเป็นใครคะ
หวาน ใครมาหวาน อุ้ม เธอมาได้ไงเนี่ย
คือ ฉันจะมาเซอร์ไพรส์พี่อะค่ะ
ฉันไม่เห็นเข้าใจเลยอะตามคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะ
อ๋อ อ๋อ เขาคือรุ่นพี่รุ่นน้องของผมเองหวาน
สวัสดีค่ะ สงสัยว่าชุดเนี้ย ตามจะเป็นคนซื้อให้คุณใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ เขาน่าจะให้ฉันช่วยเซอร์ไพรส์คุณนะคะ
เชิญตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปคุยกับตามก่อน ตามคะ
ทำไมเหมือนบ้านฉันทุกอย่างเลยอะ
เชิญนั่งได้ตามสบายเลยนะคะ แต่ถ้าอยากเข้าห้องน้ำเนี่ย จะมีผ้าเช็ดมือสี
น้ำเงินใช่ไหมคะ
เฮ้ย คุณนี่รู้จักกับตามดีมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปที่โต๊ะอาหารดีกว่าค่ะ เพราะว่าฉันเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่มีงานเลี้ยงฉลองอะไรกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าเราเนี่ยกำลังจัดงานฉลองวันเกิดลูกชายครบรอบ2 เดือนค่ะ
ลูกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตามเขาไม่เคยบอกเรื่องนี้กับคุณหรอคะ
เอาหวาน ทำไมไม่พาลูกไปพักผ่อนน่ะ
ได้ไงล่ะคะ ป้าเขามาทั้งทีอ่ะก็ต้องพาออกมาทักทายหน่อย เป็นอะไรล่ะคะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
เปล่าค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ เดี๋ยวคุณมีลูกอ่ะ คุณก็ชินเอง คุณเองก็อยากมีลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันกับแฟนเราพยายามสร้างครอบครัวกันอยู่อะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยค่ะ ที่รักคะ เดี๋ยวคุณพาอุ้มเข้าไปดูห้องหน่อย ฉันจะได้พาลูกไปกินนมต่อค่ะ
ได้จ้ะ เชิญทางนี้ครับ มาเดี๋ยวนี้เลยนะ มาเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ย
นี่
ปล่อยนะ
นี่อุ้ม คือมาบ้านพี่ได้ไงเนี่ย
ก็อุ้มสงสัยสิ พี่บอกว่าพี่ออกไปทำธุระ แต่อุ้มโทรหาพี่ตั้งหลายสายพี่ก็ไม่รับอ่ะ
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่อ่ะ
พี่อย่าลืมสิ พี่ลองอิน GPS ไปในโทรศัพท์ของอุ้ม อุ้มก็แค่ค้นหา ก็เจอพี่อยู่ที่นี่ไง
เงียบๆหน่อยดิ
อุ้ย
นี่จะบอกให้นะ เดี๋ยวเธอไปล็อกเอา user ของพี่อ่ะจากเครื่องของเธอด้วยนะ แล้วเธอไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องด้วย เพราะที่ผ่านมาพี่ก็ให้เธอทุกอย่างแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่สิ พี่ก็เลยซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อของใช้ต่างๆให้เหมือนกับบ้านหลังนี้ไง
นี่
ฉันถามพี่จริงเถอะ พี่เป็นโรคจิตหรือไงฮะ ฉันคิดว่าพี่รักฉันมาก สุดท้ายพี่กลับมองว่าฉันเป็นแค่ตัวแทนเมียพี่เนี่ยนะ
อุ้ม พี่ก็รักเธอจริงๆนะ
ปล่อย อย่ามาโกหก ถ้าฉันไม่ติดว่าพี่มีลูกมีเมียแล้ว ฉันแหกหน้าพี่ไปแล้ว
อุ้มอุ้มอย่าไปนะอุ้ม
ปล่อยนะ ต่อไปอ่ะอย่าโผล่หน้าให้ฉันเห็นอีก
อุ้มอุ้มโถ่ย
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
คุณหวานคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันมีธุระด่วน ฉันเลยต้องรีบกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ คือว่าฉันคิดทบทวนดูแล้วนะคะ แล้วฉันก็คิดดีแล้วด้วย ฉันอยากให้คุณช่วยมาเป็นแม่บุญธรรมของลูกฉันหน่อยค่ะ
ว่าไงนะคะ
นะคะ คือคุณช่วยเป็นแม่บุญธรรมของลูกฉันหน่อยนะคะ
คือฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆ
นะคะ คุณเองทั้งน่ารัก แล้วก็เข้าใจพ่อของเขาเป็นอย่างดีอะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งฉันเป็นอะไรขึ้นมา ฉันก็นึกถึงคุณแค่คนเดียวอะคุณน่าจะดูแลเขาได้ดีกว่าฉันนะคะ
คุณหวานคะ ตอนนี้คุณเป็นภรรยา เป็นแม่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีฉันอ่ะ คุณก็สามารถไปหาแม่บุญธรรมคนอื่นได้ และอีกอย่าง ก็มีแต่คนรักคุณใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ฉันก็เลือกคุณแล้วไงคะ แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าคุณน่ะไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องของตามเขา
คุณรู้ได้ยังไงคะ
มันก็ชัดเจนแล้วนี่ ตั้งแต่เขาเห็นหน้าคุณน่ะ เขาก็ทำตัวไม่ถูกอยู่แล้วอะ
คุณหวานคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้ว่าพี่ตามเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วอะ ถ้าฉันรู้ ฉันไม่ทำแบบนี้นะคะ ฉันขอโทษนะคะ
แต่ฉันจะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอกนะ
หมายความว่าไงคะ
อุ้ม เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยเดี๋ยวหวานก็เห็นหรอก
หวานเขาไม่เห็นหรอก เพราะเขาอะ กำลังให้นมลูกอยู่ อุ้มคิดว่าเราลืมเรื่องเมื่อกี้กันเถอะนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มกันใหม่ อุ้มไม่สนใจหรอกนะ ว่าจะอยู่ในสถานะไหน
เธอพูดอย่างเงี้ย พี่ก็ รู้สึกดีเลยอ่ะ งั้น เรามารื้อฟื้นความหลังกันไหม
ในที่สุดก็เผยท่าแท้ออกมาสักทีแล้ว
เฮ้ย หวานคือมันไม่ใช่อย่างที่เธอเห็นนะคือว่าผมแค่จะมาบอกลาอุ้มอ่ะ อุ้มจะกลับแล้วนี่ใช่ไหม
คนที่ต้องออกไปจากที่นี่คือคุณต่างหากล่ะ
คุณว่าไงนะ
นี่คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉันจะหย่ากับคุณ แล้วฉันก็ไม่อยากให้คุณอยู่ที่นี่ด้วย
<laughs> เฮ้ยในที่สุดอ่ะฉันก็หลุดพ้นสักทีนะ ที่รัก บอกเขาไปสิ
ไม่ค่ะ เพราะฉันก็ไม่อยากอยู่กับคุณเหมือนกัน
หวาน หวานอย่าทำนี้กับผมนะคือหวานก็รู้ได้ว่าเราสองคนน่ะมีลูกด้วยกันแล้วอ่ะหวานอย่าทิ้งผมนะนะนะ
ไม่ เลิกก็คือเลิก แล้วฉันจะไม่ปล่อยให้คุณเนี่ยมาล้อเล่นกับหัวใจของฉันอีก
หวาน
อุ้มก็ไม่ได้อยากอยู่กับคุณแล้วเหมือนกัน
ฉันให้เวลาคุณแค่วันเดียวเท่านั้น คุณต้องเก็บของออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ไปกันเถอะเพื่อนสาว
เฮ้ยหวานเฮ้ย หวานหวานอย่าทิ้งผมเลยหวาน